ยินดีต้อนรับสู่รายการ TUG OF VERSES อี พี แรก อี พี ที่หนึ่งเลย งานเกี่ยวกับเอ่อพูดคุยเกี่ยวกับแรปท้องถิ่นนะ ก็จะมีผมเอิร์ธเป็นผู้จัดรายการกับอีกท่านหนึ่งชื่อกรนะครับ แต่ว่า <laughs> ไปถึง อ่ะก็ก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับแรปแล้วก็เล่นเกมด้วยกันแต่เล่นคนเดียวมันก็เหงาเกินไป ก็ต้องมีเพื่อนเล่นไม่งั้นมันก็จะเหนื่อย ผมพูดคนเดียวก็ไม่ค่อยเก่งนะ ก็ต้องว่าก็ต้องมีเพื่อนนะแต่ว่าอันนี้ก็ผมพูดคนเดียวไปก่อน รายการเป็น episode แรกนะ แรกก็ต้องคุยเกี่ยวกับแรปซึ่งผมไม่มีความรู้ ไม่ใช่ไม่มีความรู้ก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับท้องถิ่นในขอนแก่นอะไรประมาณนี้เออลืมบอกครับ ตอนนี้อยู่ในขอนแก่นเราก็ปกติเราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเอ่อวงการฮิปฮอปหรือแรปในขอนแก่น แต่ว่า <laughs> ไอคนมีความรู้ยังไม่มาครับ เออพูดถึงรายการ TUG OF VERSES มันเกี่ยวกับแรปไหนเรามีอะไรเกี่ยวกับฮิปฮอปกับวงการแรปช่วงนี้บ้าง
ใช่ใช่ ช่วงนี้นะฮะด่ากันชิบหายวายวอดหมด
<laughs>
<laughs> ก็
วงการฮิปฮอปมันก็ต้องอย่างนี้
วงการนะช่วงนี้จะเปิดแล้วจะเปิดแล้วโควิดโควิดจะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะพี่
จะเลิกล็อกดาวน์
อ่าจะเลิกล็อกดาวน์แล้วตอนนี้เห็นหลายๆวงหลายๆคนนะฮะเริ่มมีเขาเรียกอะไรรายการทัวร์
อ่า อ่าออกทัวร์เหรอ
ใช่ใช่ส่วนส่วนพวกผมยังไม่มีนะฮะอ่าติดต่อมาได้
<laughs> อ่าสำหรับใครที่ผ่านมาดู
<laughs> อย่าลืมโปรตีเคม็อบนะฮะยังไม่แตกนะเหมือนจะแตกแล้วแต่ยังไม่แตก
อ่าแต่เป็น
พวกเรายังอยู่ถึงจะมีคนด่าเป็นร้อยเราก็จะทำให้มันด่าเหมือนเดิมเฮ้ยเอามาโปรโมทเพลงดีกว่าเออไหนๆก็เกมไม่ได้แล้วโปรโมทเพลงของเด็กขอนแก่นนะครับรุ่นน้องผมเอง
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ดัฟฟินดัฟฟินนี่เพลงเมื่อสี่วันที่แล้วเอ้ยเพลงเขาเพิ่งล้านแตกไปไปดีสลาเอาเอาเพลงล่าสุดดีกว่า
รับ อ่ะ
อ่าจากขอนแก่นนะฮะ Talks กับแทชโอ้โห
เพลงชาวขอนแก่น
อ่า อ่าอ่ากรึเผา
หรือเปล่า
กูไม่นิยมที่จะทอกับแทสอยู่ในห้องมีแต่ก๊อกกับแคทคุยอะไรสัตว์กูไม่ทอกับแวนทะเลาะได้หมดยกเว้นพ้องกับแกงอยู่บนเวทีพวกกูรับกับแรปคุยสัตว์มีแต่แอคกับแอคลงสตอรี่ทำเป็นแพ็คแต่แม็กมาใกล้ๆเดี๋ยวกูยับกับแยบ
อีตอนเสร็จแล้วพร้อมรัน ตั้งในกระเป๋ามีแต่แบงค์พันมากับ
อ่าเขามากับอ่า
ออกจาก
ชื่ออะไรบ้างเนี่ยสเกลสเกลลี่ลีนะฮะ
บอกสโมกมีแต่จะซ้อนยำส่งมือ
บาชีเจ เออร์ตี้เอ้า
เฮ้ย
แล้วเขาด้วยเหรอ
ชื่อเหมือนผมเลยครับ แสดงว่า
และลาสลาด
ชื่อนี้มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแหละ
ปากว่าถนัดถนัดไม่เคยจับถั่วไอสัตว์
นี่เฮ้ยการต่อต่อสวยนะ
สกิลยังไม่จัดยังเธออยากจะยุ่งลืมไปในยุค
อ่าน่าน่าจะทำกันเองนะครับเนี่ย
ทำงานหนักมึงยังอยากจะอู้กองละมือที่กูจับปากเข้ามามึงนับ
เออ
เปล่าปากดีกันเหรอกูได้ข่าวไม่ต้องแย่งกันเองเดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้เช็คศพนี้ใช่พ่อมึงเปล่ากูไม่สนใครมาก่อนคำที่เคยด่ากูมาคืนกูเชื่อทำไรไม่ต้องมีกรอบเหมือนที่ชีวิตกูไม่ต้องมีมึงอะ
หรือเปล่า โอ้โยกกันใหญ่เลยนะ
เนาะ เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยครับเอฟเฟกต์ก็ดีนะ
เท้านี่ผิวเลย
กูมี big friend อยู่ข้างกายและมีแฟนมึงหลับอยู่ข้างในกูไม่สนหรอกมึงข้างใครเพราะกูมีดัฟฟินอยู่ข้างไง
เนี่ย
กูไม่นิยมที่จะ talk กับแชทอยู่ในห้องมีแต่
อ๋อ
Turn Up Turn Up นะครับ อ่าเพิ่งปล่อยเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ
ที่พวกกูแรปกับแรปคุยสัตว์มีแต่
ฝากฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์น้องผมด้วย
อ่า
เดี๋ยวกูยับกับแยบ ควยไรสัตว์พวกกูมีแต่แก๊งพวกกูมีเงินโอนแต่ไม่มีเงินแบงค์คอเฮอกูจะขอเธอเย็ดจบรอบนี้เดี๋ยวกูให้เจ็ดเม็ดเลิกยังไอ้นิสัย
ผมเปิดลำโพงแบบ
เราฟังจนจบไหม
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูโดน
เราจะติดลิขสิทธิ์ไหมฟังจนจบไหม
แต่แม็ก
ไม่ติดมั้ง
มึงให้เหมือน
น้องเขาฟ้องมาเขาฟ้องนะ
ทำไมมึง
เพลงเพลงไม่รู้มีลิขสิทธิ์ไหมนะ
แต่คนรู้จักใช่ไหมคนรู้จักเขาว่าฟ้องหรอกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
กูทำพวกมึงน่ะอึ้งช็อกเพื่อนมึงโดนกูต่อยมาพึ่งน็อกอยากวาง
ยา
พวกกูชิวจัดแฟนมึงบอกพวกกูคิวสัตว์
เฮ้ย นี่ใส่เหมือนกัน
เฮ้ย
พวกกูดิว
วะ
เนี่ยเชื่อเหรอคนนี้
เออเมื่อกี้อะคือ
อ๋ อ
พวกกูทำ test กว่าจะผ่านมากูต้องทำ quest
เฮ้ย
พวกกู run เดส เค เค ซี กูใส่แต่พันเชส
โอ้ เค เค ซี ย่อมาจากอะไรครับ
ขอนแก่นซิตี้อ่า
อ๋อ
ที่ขอนแก่นซิตี้ เอา
ไม่ได้ขอให้ได้ถ้วยจบวันนี้ในสัตว์ตัวพ่อตัวแม่มึงให้ช่วยในเหี้ย
เอเค
โยกใหญ่เลยนะวัยรุ่น
คุยไรสัตว์กูไม่ทอกับแวนทะเลาะได้หมดจะเว้นพ้องกับแกงอยู่บนเวทีพวกกูแรปกับแรปคุยสัตว์มีแต่แอคกับแอคลงสตอรี่ถ้าเป็นแพ็คแต่แม็กมาใกล้ๆเดี๋ยวกูแยบกับแยบ
แล้วพวกกูแยบก่อน กูไม่ชอบกับมึงถ้าเกิดว่าพวกมึงยังแรปอ่อน ไม่เอาแรปแรปแล้วยืนแอคหรอกกูชอบ
เอาแล้วสลัดหาย
แล้วคนเดียวกูก็ไม่แพ้หรอกอ่ะบอกสามงานแล้วกูแชมป์งานที่สี่พี่เจคงไม่ต้องแวะหรอกอ่ะถ้าเอากูไม่ลงแล้วกูแพ้ให้มึงยืนจุดไฟแช็กให้กันดีแบ็คให้มึงเลยยิงหมดแม็กจอด
เดี๋ยวเดี๋ยว หายไปหายหายไปไหนจากคลิปเนี่ย
ให้มึงเลิกแซะก่อน บอกตำรวจหยุดหยุดมึงเลิกจับแพ้ก่อน นิสัยมึงเด็กเปรตสัตว์มึงแค่เบต้าแต่พวกกูแม่งตัวอัปเดตหลักคำของมึงกูมองเป็นสเลดว่ะมึง
เพลงยาวนะ สามนาทีเองนี่นะ
มีคนในเพลงหนึ่งสองสามห้าคนนะครับเพลงนี้
ป๊อกเก้าแต่ในมือกูแม่งสเตทฟัก sorry bro เมียมึงร้องถามว่ากูหายไปไหนแต่ว่าเวลานี้เป็นเวลา
จัดเต็มจริงๆ
แต่แต่คนนี่เยอะอยู่นะ
พี่โชว์ขอโทษด้วยสัตว์ที่กูไม่เอาไหนกูช็อกกับสลันเขาบอกกูพยายามมึงโดนกูยิงมึงเตรียมเรียก
มาทั้งหมู่บ้านครับ
แต่ถ่ายอยู่หลังถ่ายอยู่หลังบ้าน
พยาบาลอย่าติดตลกเพราะเราไม่รู้จักกันแล้วมึงเป็นแค่เสลดมึงไม่ใช่มัสลามไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ น่าจะถ่ายอยู่แถวโรงแรมโคสะ
กูบอกไว้ก่อนว่ามึงอะโคตรกระจอก
ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า
เป็นควยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตัดท่อนกูออก
อ่าแต่ท่อนวัว
กูบอกไว้เลยว่าหน้าแม่งเหมือนข้อศอกก็พ่อมึงแม่งกระจอกแม่มึงกระจอกคลอดมามึงเลยกระจอกไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
อันนี้เขาด่าใครครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องต้องต้องทักไปถามแล้ว
เอ้ยต้องหาไว้ถามว่ะ
ขอนแก่นมันเถื่อนนะด่ากันอย่างเดียวบอกแล้วครับวงการนี้ ไม่มีหรอกครับลงลงรักๆกันนะ
เพลงแรปรักไม่มีฮิปฮอปรักไม่
จะฆ่ากันอย่างเดียวให้ได้นะคือวงการนี้
ครับก็จบไปแล้วสำหรับเพลง Talk กับ Trash ก็คือคุยกับขยะโอ้โหแปลไทยเจ็บนะเจ็บนะ
คุยกับขยะโอ้โห
โอ้โหงั้นก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์ Follow กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับช่องนี้ไม่ได้มีแค่ รายการเดียวด้วยครับ ไม่ได้มีแค่ Thug of Verse นะครับ
ใช่
ก็จะมีไอรายการเกี่ยวกับความสวยความงามอ่า
เราจะมีเกี่ยวกับ ใช่ แล้วก็มีดีเจนะฮะ
ใช่ มีดีเจมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะก็ติดตามมันไปนะครับก็
ใช่ครับ ภายในเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย หลายรายการให้ฝากให้ทุกคนกดติดตามนะฮะ
อ่า ช่องทางทางติดตาม
แบบหนึ่งหาปุ่มอยู่อ่า
คือ อ่า เนี่ยช่อง
Will Film Studio
Facebook Twitch Twitch วันนี้ไม่ได้ stream เพราะว่าเกิดปัญหานิดหน่อย แต่ก็ก็ติดไปกดติดตามได้
อ่า ไปกดติดตามเผื่อไว้
แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องแล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะครับใน YouTube โอเคครับก็
เรามีหลายช่องทางเลย
ก็จบของวันนี้ไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยจริงๆ
เย้